สัญญาเราไว้ผมยัง
สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับเต้ย Channel ช่องของเต้ยนะครับ วันนี้เป็นทริป คนบ้าขี่ซูซูกิเข้าอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับ เราจะไปยังจุดเครื่องบินตกนะครับ ที่มีผู้เสียชีวิตถึง 223 ศพนะฮะที่จังหวัดสุพรรณ นะครับ รวมตัวกันแล้วไปออกเดินทางกันอีก 180 โลครับ ไปดูกัน
ตอนแรกผมจะเปิด
ทริปนี้ก็มีSUZUKI GD 4 ลำนะครับ แล้วก็ มีพี่ที่เป็นเจ้าของอู่นะครับ ขับ CRF ไปด้วยคันหนึ่งนะฮะ ทุกคันยางวิบากหมดเลยนะครับ มีรถผมคันเดียวนะที่ ยางทางดำนะฮะ มาดูนะครับว่าผมจะเป็นภาระให้คน4คนนี้ขนาดไหนนะครับ ไอ้ต้าไฟจะลุก
ใส่เกียร์
หรือเปล่าเนี่ย
สวยเลยเมื่อกี้ใส่เกียร์อยู่
พร้อมนะ ก็ทริปนี้ผม รับหน้าที่เป็นผู้นำทางนะครับ เพราะว่าไม่มีคันไหนที่มีไอ้นี่เลยนะ มีที่ติดโทรศัพท์นะครับ มีคันผมคันเดียว ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการทำคลิปเนาะทุกท่านน่าจะทราบดีนะครับว่าผมขายเจ้าสำเริงไปแล้วนะครับ Royal Enfield Classic 350 นะ ก็ขายให้แฟนช่องนี่แหละครับ ที่ติดตามที่อะไรมาตลอดนะ ครับจุดหมายแรกในทริปนี้ของเราก็คือ ไปที่เขื่อนกระเสียวก่อนนะครับ ก็อีก132 กิโลตอนนี้ 6:30 นะฮะน่าจะถึงประมาณ 8 โมง 9 โมงนะ ครับ อีก100 กิโลถึงเขื่อนกระเสียวนะฮะ น้องปีใหม่น้ำมันหมด แล้วเติมน้ำมันกัน <laughs>
หมดกันเป็นร้อยเหมือนกันนะยืนพื้นร้อยกว่าเหมือนกันนะ
ใช่
ไม่เพี้ยนไหมเนี่ย
ไม่รู้
100ใช่ไหม
100
นี่รู้แต่ผมมันรู้สึกว่าไม่ถึง100
ไม่ถึงใช่ไหม
ผมมันรู้สึกว่าไม่ถึง100
ใช่เพราะว่ามันเปลี่ยนดุมเปลี่ยนอะไรใหม่ใช่ป่ะ
เออ
มันใส่สายใหม่
แต่ก็ใกล้เคียงอยู่ ไม่แต่ว่าร้อยไม่ร้อยคือง่ายๆว่าฟังเสียงรถพี่เชนอ่ะคือเสียงรถพี่เชนเหมือนขาดใจเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ100ละ
ใช่ <laughs>
ได้อยู่
กล่องตัดแค่นั้นใช่ไหม <laughs> มันล็อกพอดีเป๊ะเลยนะ GD เดิมๆอ่ะ
มันไม่ได้ล็อก
มันแบบทำไมคาบูมันได้แค่นั้นใช่ป่ะ
หมด ไม่แต่ที่มันหมดอะเพราะว่าคาบูนได้แค่นั้น
ใช่ไหมคาบูนิดเดียวเองนะ
จริงๆเครื่องไม่ได้ล็อกเลยเว้ย กล่องเดิมมันก็วิ่ง120ได้
น่าจอด
เมื่อวานเป็นไงโดนไปเท่าไหร่
ใช่ไหมเข้าห้องน้ำก่อนไหม
300ครับ
300
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
คือเกลี้ยงถังเลยไหมล่ะ
หมดถังเลยเหรอถ้าจะรั่วแสดงว่าไอ้ตรงช่วงเนี้ยรั่วไม่เกี่ยวกับซีลแสดงว่าก๊อกมันมีปัญหาน่าจะรั่วเฉพาะก๊อกสองอ่ะ
GD มันจะมีก๊อกอยู่นะฮะ หมุนข้างบนมันจะวิ่ง มันจะมีประมาณ10 ลิตรข้างบนนะแล้วข้างล่างมีประมาณ 1-2 ลิตร อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
54เท่าเหมือนกัน54แต่เหมือนจูนน้ำมันหนาเกินไป
เนี่ยจริงๆว่าจะจัด เป็นวิบากแล้วแต่ก็เสียดายรถว่ะ
อย่าเสียดาย หารถใหม่ก่อน
<laughs> คือต้องหั่นเยอะเลยถ้าทำวิบากอ่ะ
ไม่เยอะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่อยากทำแบบเหมือนวิบากโบราณอ่ะแบบ
เหมือนพวกไอดีที100ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่เยอะเดี๋ยวกูทำให้
หน้าลอยๆหน่อยหลังสั้นๆหน่อย
ไม่เยอะเดี๋ยวกูทำให้
แล้วใส่บางโคนอันใหญ่ๆอ่ะที่มอเตอร์คอร์สก็ชอบใส่ที่ซาเล้งชอบใส่อ่ะ <laughs> มาต่อเลยไหม
โอเคต่อเลยก็ แค่นี้ยาวเลยเต้ย
100 โล
ตรงอย่างเดียว
ก็ถ้า
เราน่าจะ 8:30 กลางเมืองสุพรรณน่ะ
สัก 8:30 หาที่กินข้าวแล้วกันนะ สัก8:30หาที่กินข้าวไหม
เอา 8:30เหรอ
แต่อยากกินกี่โมงอ่ะ
ก็แล้วจริงๆก็ดูไว้ว่า 8 โมงอ่ะ
ได้สัก8 โมงวิ่งเริ่มชะลอแล้วหาของกินแล้วเนาะ โอเค
ไปไหนโอเคครับเดี๋ยวเราไปหาข้าวกันข้าวกินกันที่ฝั่งตรงข้ามของปั๊มนะครับ
แวะทานข้าวนะครับที่ตัวเมืองสุพรรณนะ เดี๋ยวไปเขื่อนกระเสียวกันนิดเดียวครับ โอเคเดินทางต่อฮะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปดูเขื่อนกระเสียวกันนะครับ เกลียดการสตาร์ทรถมันมากเลยถ้าน้ำมันรั่วอยู่แล้วปุ๊บ
เรียบร้อย
ถ้ามีน้ำมันรั่วสักหน่อยหนึ่งนะ
แล้วก็ไม่แก้สักทีอะ
ไฟแลบแป๊บเลยโอ้โห
ตาดับหมดแล้ว
มันมีคันใหม่แล้วไงคันนี้มันก็ไอ้นี่นะสำรอง ตรงนี้เรียกว่าแยกหอนาฬิกา บรรหารแจ่มใสนะครับ กลิ่นเริ่มเลยอะ ครับผม โอเค อยู่หน้าเขื่อนกระเสียวแล้วนะครับ มาลงทะเบียนนิดหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเขื่อนกันครับ ตุบตับตุบตับ สันเขื่อนเลี้ยวขวา โซนนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะ โอ้เขื่อนคือขวามือเรา ตรงนี้ก็จอดดูเขื่อนได้นะครับ What is that? โอเค เอารถเข้าไม่ได้นะครับ ต้องจอด อ๋อ เป็นบ่อน้ำ
อะไรที่เมื่อกี้เนินแค่เมื่อกี้ก็จะขึ้นไม่ไหวหรอก
ลอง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 สบายสบาย
<laughs> ตรงนี้ก็เป็นพระพาที่ประทับร9นะครับ นี่ก็จะมีเหมือนเป็นน้ำตกเป็นชั้นเป็นชั้นลงมานะครับ แล้วก็เลี้ยงปลาด้วย มันดูได้นะ โอ้มีนกมากินปลา นี่ครับ มีเลี้ยงปลาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นน้ำตกนะครับ ด้านบนก็ น่าจะขึ้นไปชมได้นะ ไหลลงไปถึงนู่นนะครับ เป็นน้ำตกข้ามบันได เดี๋ยวเราไปดู พระพาที่ประทับร9กันนะครับ โอ้ มีบ่อน้ำเลี้ยงปลาด้วย โอ้ ตรงนี้ร่มเย็นมากเลยครับ นี่นะฮะ ก็เป็นที่ประทับของร9นะครับ ไปดูซิขึ้นไปได้ไหม วิวน่าจะดี ดูพร้อมกันเลย โอ้ ตรงนี้เป็นไม้ 360 องศา เป็นกระเสียวครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติพุเตยที่เราจะไปนะ ทำว่ายเป็นวงกลมด้วย
นี่นะสวยสวยอ่ะ เดี๋ยวตามมุมสูงครับ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ร่มเย็น มีศาลานะ แล้วก็จุดชมวิวนะครับ ข้างหลังนี่เป็นบ่อปลานะฮะ เห็นเพื่อนๆบอกว่าเป็นปลาแรดกันนะฮะ สีสวยดี เป็นสีชมพูแล้วก็มีลายๆด่างๆขาวดำนะฮะ ผมนิยามว่าเป็นปลาคาร์ฟเมืองไทยแล้วกันเนาะ โอเค มีประมาณนี้ครับเผื่อเสียว ข้างล่าง ไม่อยากเดินลงไปเลย ร้อนนะฮะ เอารถลงไปก็ไม่ได้นะสันเขื่อน บรรยากาศดีมาก ก็มีรถกอล์ฟมีจักรยานนะครับ แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นไปเลยนะ นี่ตรงนี้นั่งดู พระอาทิตย์ตกได้เหรอ ตอนเย็นน่าจะวิวพระอาทิตย์ตกอย่างนี้แน่เลยฮะ นู่นมีฝูงแกะขาวๆอยู่ นี่ มีของเล่นให้เด็กเล่นนะครับ ตรงนี้มีร้านค้าสวัสดิการ แล้วก็วันนี้ทั้งวันนะครับ เราก็จะใช้ชีวิตเนี่ย วนเนี่ยครับรอบเขื่อนไปเรื่อยนะ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ ที่แรก ตั้งเป้าไว้ว่าแค่จะมาพุเตยนะ แต่ไอ้เจ้าต้า แผนที่เที่ยวไว้4ที่นะฮะ ชิบหายแน่ทริปนี้ผม แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว นี่ไอ้ตัวแผนเนี่ย ไปครับ ไปลุยกันต่อแดดแรงมาก ผมไม่ไหวแล้ว จุดหมายต่อไป ถ้ำอะไรนะต้า
ถ้ำเขาช่องลม จะไปเลยไหมหรือจะไปคาเฟ่ก่อน <laughs>
ไม่รู้
ถามข้างบน
ไปเรื่อยๆ มันเพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆอ่ะ
มันก็ต้องตบด้วยกาแฟไง
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้ว ก็ เดี๋ยวเจ้าต้าจะพาลงไปเขื่อนก่อนนะครับ โอเค ไปกันเลย นี่ก็จะมีบ้านพักมีอะไรอยู่นะครับ โอเคครับ ไปกันต่อ มาเจอทางปูนที่เป็นดินแดง โอ้เราเจอคาเฟ่แล้วครับทุกคน แต่ไอ้ต้าคาเฟ่อยู่ขวามือมึงพากูไปไหน เอ้ย โอ้โห มึงไม่กลัวแดดบ้างหรือไงไอ้ต้า กูต้องแบกร่างไป ทำการทำงานเด้อมึงเอากูมาทำอย่างนี้เนี่ย แล้วโช้คกูจะรั่วไหมเนี่ย ทุกคนดูมันพาผมมา ผมแค่ชวนมันไปพุเตยดูมันพาผมมาขนาดนี้ โอ้ยมึงทรมานรถกูไอ้ตามึงจำไว้ ไป มันจะไปจบที่ตรงไหน ดูทริปนี้มีคนชิววิ่งไปเลยผมถ่ายอยู่ <laughs> มีคนชิวอยู่คนเดียวนะครับทริปนี้ โอ้ยตาแล้วกูยางเมืองซะด้วยยางทางดำซะด้วย เอามึงเอา เออ เอา <laughs> เอา เอา เออ ไปมึงพากันไปแล้วกูต้องไปด้วยใช่ไหมเนี่ยเอา เฮ้ยต้า
อะไร
ถ้าข้ามไปทีละคันอ่ะไปจอดบนเนินนั้นอ่ะมันจะเหมือนรถลอยอยู่บนน้ำเลย
ได้ จะถ่ายรวมก่อนไหมล่ะถ่ายรวมก่อนไหม
เออเดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายให้มันจะเหมือนรถลอยอยู่บนน้ำเลย
เดี๋ยวถ่ายรวมก่อน
คนดูที่ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ <laughs> มากกว่านี้ก็ลงไปอยู่ในน้ำกันแล้ว location เท่มาก
ได้อยู่นะพี่ได้พี่นะ
ภูเขาโอบล้อม
อันนี้กูมั่วมาแล้วพี่ไม่เกี่ยวกับขายทำไม่เป็นนะ
<laughs>
ปัดท้ายป่ะปัดท้ายป่ะ
มาดิเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ไป
โอเคครับ <laughs> ไม่สมบูรณ์ถ้าสมบูรณ์คือมันต้องล้มแล้วเปียกครึ่งตัว <laughs> ไม่สมบูรณ์
เอาอีกรอบเอาอีกรอบ เอาอีกรอบ
ต้องล้ม ต้องล้มแล้วเปียกครึ่งตัวถึงจะสมบูรณ์ นะครับ ซื้อรถมาต้องใช้ให้คุ้ม พี่ต้องขยับตรงนั้นเลยโอเค วิบากนะครับวิบากรอดไหมจีดียังรอด โอ้ยอย่างตะกุยเลย <laughs> แม่งเดือดมา วิบากมันดีอย่างนี้นี่เอง
ขาเตี้ยนเลย
โอเคปีใหม่ครับปีใหม่ตรงนั้นเลย โอเค ครับ เรามารอดูผู้ประสบภัย
แสดงว่า Google มา
อันนี้บรรยากาศนะครับด้านในเนาะรถจอดตรงนี้นะครับ ก็เราทะลุเข้าป่าอ้อยทะลุป่าอะไรมานะฮะแต่โกโปรผมแบตหมดเนาะแล้วเราก็วิ่งมานี่นะครับแล้วก็ตัดเข้ามาจอดตรงนี้นะครับ พอมาถึงนะครับหลวงพ่อขับรถเก๋งเข้ามานะฮะ แล้วหลวงพ่อก็ถามว่าโยมมายังไงมาทางไหนเราก็บอกมาทางนี้นะครับหลวงพ่อถามว่าโยมมาทางนี้ทำไมมันมีทางตรงนี้ออกไปนิดเดียวก็ออกถนนใหญ่แล้ว <laughs> เละเทะมาก เราถึง วัดอะไรสักอย่างนึงนะครับจะเป็นสำนักสงฆ์นะ
โอเคครับทุกคนก็เราก็มาถึง
ไปดูเส้นทางขึ้นถ้ำนะครับ ก็เป็นภูเขานะครับสงบร่มเย็น
เราต้องเดินขึ้นไปด้านบนก่อนแล้วก็
ทางไม่แย่นะครับ
หลวงพ่อบอกว่ามันสามารถเดินทะลุ
ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะ เราไปดูถ้ำกัน วัดถ้ำเขาช่องลมนะครับถ้าเสิร์ชใน Google Map แต่ว่ามาถึงแถวๆนี้ก็ถ้าเจอทางแปลกๆก็ให้ถามชาวบ้านนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้ามาผิดทางมันจะเข้าลำบากมากเลยนะ อย่าไปเชื่อ Google Map นะครับ โอเค เหมือนจะมีถ้ำตรงนี้นะครับ ถ้ำเขาช่องลม
โอ้มากันตั้งเมื่อไหร่เนี่ย
มาแต่เมื่อเช้ามืดครับหลวงพ่อ
เก่งนะ 5 โมงกว่า
ครับขับรถเที่ยวกัน โอ้ในถ้ำเย็นมากเลย ครับด้านล่าง บรรยากาศในถ้ำ นี่ อันนี้เป็นรากไม้ลงมาจากข้างบนนะ ข้างในมีอะไรบ้างพี่
ไม่มีอะไร
กระดูกอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ช้างเหรอ
มีส่วน
ผมว่า
มันเป็นที่โล่งมันออกฝั่ง
น่าจะกระดูกช้างนะครับทุกคน โอเคแล้วก็มี พระพุทธบาทนะครับ โอ้เขาจัดไฟทำข้างในดีมากเลยนะ โอ้มีค้างคาวข้างบนฮะ แล้วก็ขี้ค้างคาว ด้านในนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ โอเค เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับ ถ้ำเขาช่องลมนะ โอเค เที่ยวกันเยอะๆนะครับจะได้เจริญเจริญ โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเสร็จตรงนี้เราจะออกทางที่หลวงพ่อมานะเราจะไม่ไปทางลำบากกันนะ และรถผมล้อเดิมอย่างเดิมนะครับ อย่างนี้เลยไม่ไหว ต้องขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับพอดีกล้องผมเสียมีแค่ภาพบรรยากาศบางส่วน ตอนนี้แก๊งเรากำลังจะไปจุดเครื่องบินตกนะครับ เจอพี่เขายางแตกนะใครมาระวังนะครับมันจะเป็นเหลี่ยมหินนะฮะ เลี้ยวโดนนี่เข้าโค้งนี่ยางแตกเลยนะฮะ ไปช่วยพี่เขาก่อนนะ เราอยู่บน จุดเครื่องบินตกอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับถนนเส้นนี้ถูกสร้างเพื่อมาลำเลียงศพนะครับ นะซากเครื่องบินยังอยู่เต็มเลย เข้ามาลำบากนะครับ รถไม่พร้อมคนไม่พร้อมอย่าเข้ามานะ ภาพตรงนี้เป็นขาลงแล้วนะครับ ขาขึ้นไปเนี่ย ฝนยังไม่ตกนะฮะ แล้วก็ล้มลุกคลุกคลานขึ้นไปจนฝนตกจนไม่ไหวจะต้องกลับนะครับ เสียดายมากๆเลยที่กล้อง GoPro มันเสียเลยถ่ายมาไม่ได้ ถ้าท่านใดอยากจะดูเพิ่มเติม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องไอต้าไว้นะครับฟิลิบอนโมโตทีวีนะ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ